สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนักแสดงรุ่นที่ แปดสิบเจ็ด ทุกคน เข้าสู่โรงละคร เตรียมเตอร์ โรงละครเตรียมเตอร์ของเราเปิดโอกาสให้กับนักแสดงรุ่นที่ แปดสิบเจ็ด ทุกคน ได้ออกแบบการใช้ชีวิตตามดั่งที่ตนปรารถนา ตลอดระยะเวลา สาม ปีในโรงละครแห่งนี้ครับเอาละเอียงไปทำไมอ๋อหน้าตลกเอาละ
โอเคเอาไป
เอาละอ้อย
แต่ก่อนที่จะไปออกแบบการใช้ชีวิตตามที่ใจตัวเองต้องการนั้น เราไปเรียนรู้กฎในการใช้หอประชุมกันก่อนดีกว่าค่ะ
ไปครับ เมีย กรุณาไม่วางสัมภาระกีดขวางบริเวณทางเดิน เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนผู้ชมท่านอื่น โอ้โอ้เอาหนักจังอะเอาแบกบ้านมาเหรอ ออกไป
โอ๊ย รัด กรุณาไม่นำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาทานในหอประชุมค่ะ
อร่อยมากๆอ่ะ
เน่เดี๋ยวไปกินข้างนอก
โอ้ยฟินอะเอ้าอะไรเนี่ย ไปกินข้างนอก ในระหว่างทำการแสดงหากมีความจำเป็นที่จะต้องออกจากหอประชุม
โอ้โอ้โอ้
เป็นอะไรเนี่ยเอาเอางงงอะฮะ
ต้องทำยังไงคะเนี่ย
ในกรณีแบบนี้สามารถใช้ทางออกฉุกเฉินด้านบนสุดได้เลยครับ
Thank you ค่ะ
เอาทำตามสคริปต์สิ บอกให้ไฟไหม้เอาไหม้สิ เอาไหม้สิ ไฟไหม้ ในกรณีที่อยู่ในเหตุฉุกเฉิน ขอให้ทุกท่านตั้งสติและหาทางออกที่ใกล้ท่านที่สุด โดยทางออกฉุกเฉินมีทั้งหมด หก ทางออก สอง ทางที่ด้านหน้า สอง ทางตรงกลาง และ สอง ทางที่ด้านหลังครับ โอ้ยโอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้หนีหนีโอ้ยโอ้ยวุ่นวายมากโอ้ยหนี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 
รบกวนปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิด
ทำไม
ปิดเสียง
แล้วจะอะไร
เปิดซาว
ตอบมาซิ
ลาดปิดแฟลช
เป็นใครมาสั่ง กรุณารักษาความสะอาดภายในโรงละครเตรียมเตอร์ รบกวนไม่ทิ้งขยะนะครับ ขอบคุณค่ะ
เอาแล้วนี้พูดอะไรเนี่ย
ไม่อนุญาตให้มีการทะเลาะวิวาทกัน ระหว่างการแสดงภายในโรงละครเตรียมเตอร์ เอาโยดโยดโยดเอาเลยโอ้ยโยด พวกเราขอให้นักแสดงละครรุ่นที่ แปดสิบเจ็ด ใช้ชีวิต สาม ปีในโรงละครแห่งนี้ให้มีความสุข
พวกเราหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อคิด ประสบการณ์ และความทรงจำดีๆมากมายนับไม่ถ้วนจากโรงละครแห่งนี้ Good luck
T R A M the one and only.